พี่จะได้4ดาว2ตัวคุ้มนะเอาว่ะ
อยากได้ตัวนั้นไม่ได้อยากได้สองตัวนี้ซะหน่อย การอธิษฐาน
พี่มี24อันมีเยอะจังวะ
โอ้ยไม่พี่เมียก็หนูอีกอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ก็เวลเท่ากันไม่ใช่หรอไม่ได้เติมเลยนะเมื่อกี้ไม่เติมเลย
ขี้โกงอ่ะ
อ่ะดูไม่ได้เติมจริงๆเนี่ยดู เนี่ยไม่ได้ซื้อเลยเดี๋ยวอีกรอบหนึ่งตอนเย็นนะ กดแล้วนะ ไปแล้ว ไปแล้วสีฟ้าสีม่วงโอ้โห5ดาวไม่ออก
เมื่อกี้
ก็เหมือนกันอะแต่พี่ได้ดาบว่ะเอาว่ะ นัก <laughs> นักดาบว่ะ ดาบรัวๆเลยโอ้ พี่เป็นนักดาบหอกว่ะ เฮ้ยเป็นตัวไม่มาอีกทีเนี่ย
ไม่ถูกไหม
แต่พี่ดาบ อย่างเยอะหนูโคตรเยอะเลยอะอ๋อก็ว่าหนูจะได้ได้ไงฟิตไงเขาเลยให้ธนูส่วนพี่จะได้ไอลาเซอร์เขาเลยให้ดาบ เออ โนเอล
เนี่ยมันเหมือนกัน
เฉยๆว่ะ ไม่ตื่นเต้นอะ
ต่อไปตัว อะบาบาร่าชัวร์
ตัวต่อไปอะตัวต่อไปเราต้องลุ้น ตัวต่อไป
เฮ้ยพูดคนเดียวไม่ได้นะเว้ย
เฮ้ยไม่เอานะเว้ย เอา เอา เฟยขี้โกงมาได้สองตัว
ถ้าหนูเกลือแล้วนะพี่เกลือไปด้วย
ไม่เอาโนเอลวะนะ กดเลยนะ
เลย
ไป หาเราต้องมาแล้ว สีม่วงแยะ
โอ้ยพี่ได้ตัวที่หนูชอบ <laughs> โกรธจริงๆด้วยเนี่ย
ตัวไหน เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่สิ่ง
อยากได้เหรอ
อุ้ย
อยากได้เหรอ
เฮ้ยพี่ได้ของดีอ่ะ
ดีเหรอ
ตัวนั้นหนูใช้มันโอเคอยู่นะ
หอก พี่ชอบดาบมากกว่า
พี่ได้ตัวเดียวอีกแน่เลยอ่ะ พี่ได้ตัวเดียวอีกแน่เลยอ่ะ
ใช่
พี่ได้ตัวที่หนูชอบอะ <laughs> โกรธจริงๆด้วยเนี่ย
ตัวไหน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ได้ปิดใจเลย
พี่ชอบ พี่ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมต้องได้ตัวที่หนูชอบ พี่ขี้โกงอ่ะ
เฮ้ย พอแล้วตัวนี้ดี
พี่
เฮ้ยเอาอะ
ขี้โกงอะ ถ้าหนูสมแล้วได้ออกมาตัวที่พี่อยากได้มันจะหามากเลยนะ
ใช่เหรอ
ก็ไอตัวที่พี่อยากได้ตัวผู้ชายไม่ใช่เหรอ
จริง นั่นแหละ
แล้วถ้าหนูสุ่มออกมาได้อะ
ก็ <laughs> แลกไอดี
โอ้โห พี่ขี้โกงอ่ะ
นี่ตอนนั้นพี่ปรับเวลานี้เลย เดี๋ยวค่อยดูแป๊บ
พี่กดเลยนะ
แป๊บแป๊บแป๊บมาแล้วมาแล้วเอาเลย
รู้แล้วเหรอ
ดูแล้ว แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ชอบตัวนี้ เฮ้ยเฮ้ย
ถ้าหนูสุ่มแล้วได้ออกมาตัวที่พี่อยากได้มันจะหามากเลยนะ
เดี๋ยวเป็นไปไม่ได้ เดี๋ยว
หนูบอกพี่แล้ว
ทำไมถึงได้ลาเซอร์ เฮ้ย ทำไมเราสลับกัน ทำไม เดี๋ยวนะ
เราต้องสลับไอดีมายืมเล่นกันแล้วล่ะพี่
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วหรอไม่อยากเจอกันอีกครั้งหรอ ถ้าอยากเจอกันอีกอย่าลืม กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ทุกไลค์ทุก Subscribe คือกำลังใจ ของผม